สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวกล่องสุ่ม ลาบูบูนะครับ ไม่รู้ว่าข้างในคืออะไร
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวแกะเนาะ
ข้อ
อ่านี่มาดูกันว่าน้องปุณจะได้สีอะไรนะคะ
แม่แกเอง
ไม่ไม่มันต้องแกะอย่างนี้ค่ะ เดี๋ยว
เดี๋ยว
อ่าเดี๋ยวลูกค่อยๆเปิดนะคะอ้าว
เฮ้
อ่ะ
เย้ ได้แล้ว
อ่ามาดูกันว่าน้องปุณจะได้สีอะไรเนาะ
เฮ้ เฮ้ได้
แกะกันนะคะ แกะตรงนี้ลูกแกะตรงนี้
แก เฮ้ได้แล้ว
ฉีกฉีกฉีกตรงนี้
เฮ้ได้ละอันเสียง
ไม่ไม่ฉีกตรงนี้ไงเห็นไหม
มันเหมือนขนมเฮ้เหมือนขนมเลยแม่ เฮ้ย โอ้นี่กาแฟ
อ๋อ ทอฟฟี่
กาแฟ
ได้น้องทอฟฟี่ค่ะ
นะครับน้องกาแฟ กาแฟนะ
อ่าโอเคจบนะ
แม่มีอย่างตัวหมี
หมดแล้วลูก
แม่แม่หมีหมีหมี นี่ครับหมีมีตัว